คือโอกาสของคนต้องการโอกาสต่อยอดไปสร้างโอกาสบนถิ่นฐานบ้านเกิดคือก้าวโอกาส
ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านวิทยากร โดยเฉพาะท่านคณาจารย์ในสถาบันผลิตทั้ง สิบหก สถาบัน ความหวังความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ท่านกสศจะเป็นผู้สนับสนุนและพวกเราก็จะสนับสนุนซึ่งกันและกันเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เราจะใช้โครงการครูรักถิ่น เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายของการผลิตครูของประเทศไทยในอนาคต ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะการหล่อหลอมจากต้นน้ำแห่งความเป็นครู เพราะฉะนั้นคงจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน มองปลายทางสุดท้ายคือลูกหลานของเราที่เป็นเด็กอยู่ห่างไกลจะได้รับโอกาส ชุมชนที่อยู่ห่างไกลจะได้รับโอกาสนะครับ
รักถิ่น ท้องถิ่นที่เราห่วงแหนผูกพันกันแนบแน่น ด้วยรักและด้วยศรัทธา บ้านเรา คือโอกาสได้เรียนไม่ไกลอกแม่ พ่อยังมีเราดูแล ไม่ต้องห่างไปที่ไหน เป็นครูที่นี่ สร้างคนให้ดีให้ได้ พวกเราร่วมมือร่วมใจ ครูรุ่นใหม่หัวใจรักถิ่น คือความหวังของคนในท้องถิ่น สร้างแผ่นดิน พัฒนาเมืองไทย คือพลัง เรี่ยวแรงของคนรุ่นใหม่ คือความตั้งใจสืบทอดความหมายแห่งชุมชน พวกเราคือครูรักถิ่น ร กถิ่นและรักษาถิ่น ได้อาศัยได้กิน แผ่นดินนี้ต้องตอบแทนเราคือครูรักถิ่น ท้องถิ่นที่เราหวงแหนผูกพันกันแนบแน่น ด้วยรักและด้วยศรัทธา บ้านเรา พวกเรา
เราคือครู รักถิ่น รักถิ่นและรักษาถิ่น ได้อาศัยได้กิน แผ่นดินนี้ต้องตอบแทน เราคือครู รักถิ่น ท้องถิ่นที่เราหวงแหน ผูกพันกันแนบแน่น ด้วยรักและด้วยศรัทธา บ้านเรา เป็นครูที่นี่ สร้างคนให้ดีให้ได้ พวกเราร่วมมือร่วมใจ ครูรุ่นใหม่หัวใจ รักถิ่น